คุณมองปัญหาคอร์รัปชันและธุรกิจสีเทาทุกวันนี้เป็นอย่างไร และถ้าพรรคของคุณเป็นรัฐบาลจะมีมาตรการอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญคุณจุรินทร์ครับ มีเวลาทั้งหมด ห้า นาที เชิญครับ
ประการที่หนึ่งก็คือว่า ผมมองว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ เพราะ มันคือตัว บั่นทอน ทำลาย การปกครองระบอบประชาธิปไตย และ ตัวบั่นทอนประเทศ ซึ่งเราเผชิญกับปัญหานี้มาช้านาน แล้วก็จนวันนี้ก็ใช่ว่าจะแก้ได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลายประเทศในโลกก็เจอปัญหาอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาที่เราต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ถนนแทนที่จะสร้างได้ร้อยสายเหลือ สามสิบ สาย เพราะคอร์รัปชันไป เจ็ดสิบ ธุรกิจสีเทาก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็น ที่มาของ การเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของผู้กุมอำนาจรัฐใน หลากหลายระดับเปิดให้มีการดำเนินการธุรกิจสีเทา คอร์รัปชันหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยต้องดูที่มา ประเทศไทยถ้าจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อะไรคือที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันหนึ่ง การซื้อสิทธิ์ขายเสียง สอง การประมวลตัวผู้แทนราษฎรเข้าพรรค ไม่มีใครละครับลงทุนมหาศาลขนาดนี้แล้วไม่ถอนทุนคืน เพราะฉะนั้นการถอนทุนคืนก็คือภาษาอังกฤษ ชัดเจนเรียกว่าการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องนี้ แล้วต้องรณรงค์ที่จะไม่ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นพรรคการเมืองก็จะเป็นกลไกหลักสำคัญในการที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันด้วยการไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ประมูลตัวผู้แทนราษฎรเข้าพรรคอันนี้ก็คือประเด็นที่เป็นที่มาที่สำคัญ ที่สำคัญต่อไปก็คือว่ากระบวนการยุติธรรม จะต้องมีการบริหารจัดการอย่างเข้มงวดเข้มแข็งทั้งในระบบราชการปปท.ก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็งตรงไปตรงมาและจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเอาตัวข้าราชการระดับล่าง ไปดำเนินคดีให้ได้ ระดับบน คณะกรรมการปปช.องค์กรอิสระต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเคร่งครัดและเอาจริงมีประสิทธิภาพที่มาขององค์กรอิสระก็จะต้องมีที่มาที่โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้และไม่จำเป็นก็ไม่ควรให้ผู้มีส่วนได้เสียเข้าไปเป็นคณะกรรมการในการ สรรหา องค์กรอิสระเพราะสุดท้ายมันก็จะวนกลับมา เป็นงูกินหางอย่างที่ผมเรียนเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสาเหตุที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขเมื่อการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเสมอหน้าและกระบวนการยุติธรรมก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ลงโทษอย่างจริงจังการพักโทษการลดโทษก็จะต้องมีขั้นตอนกระบวนการที่ยุติธรรมและเหมาะสมไม่ใช่จำคุก ลงโทษห้าสิบปีเอาก็จริงสิบปีสิบห้าปีออกจากคุกแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนก็ไม่เกรงกลัวการทุจริตคอร์รัปชันแล้วใจจริงผมเนี่ยคิดว่าควรจะไม่ได้มีการเดินหน้าแม้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ที่บอกว่าปราบโกงอ่ะ ที่จริง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ก่อนหน้านี้มีศาลเดียว แต่ว่าเดี๋ยวนี้สองศาลอุทธรณ์ได้ อันไหนเข้มข้นกว่าครับ ถ้าจะเลือกสองศาลอุทธรณ์ได้กับศาลเดียวเพราะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงจะเรียกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะไปขยายเป็นสองศาลถ้าเป็นก่อนหน้านี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองตัดสินปั๊บเข้าคุกปุ๊บ นี่ก็คืออีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนกระบวนการจัดการธุรกิจสีเทาก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดผมรู้ที่ประชุมนี้ก็รู้ครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของระบบราชการแล้วก็การเมืองบางส่วนเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนเรื่องนี้ไม่สนับสนุนทั้งคอร์รัปชันไม่สนับสนุนทั้งธุรกิจสีเทา
คุณมองปัญหาคอร์รัปชันและธุรกิจสีเทาทุกวันนี้เป็นอย่างไรและถ้าพรรคของคุณเป็นรัฐบาลจะมีมาตรการอย่างไรเชิญครับ
ผมคิดว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่เกิดการคอร์รัปชันแล้วก็มีธุรกิจสีเทามาจากต่างประเทศหรือแม้แต่ในประเทศเกิดขึ้นอย่างมากมายในขณะนี้นะครับเกิดจากความที่คนนั้นยังไม่รู้สึกว่ากฎหมายหรือว่าบทลงโทษนั้นมีความสาหัสสากรรจ์หรือว่ามีความรุนแรงยังไม่ค่อยเกรงกลัวกันเท่าไหร่นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับและประเด็นที่สองก็คือการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้มีความเข้มข้นแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรากฎหมายที่มีนะครับสิ่งที่สำคัญในวันนี้ทางชาติไทยพัฒนาเราคิดว่าควรจะเพิ่มบทกฎหมายนั้นให้มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้มีบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นนะครับกระบวนการตรวจสอบต่างๆก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นปปชปปงนะครับหน่วยงานต่างๆที่เข้ามามีหน้าที่ตรวจสอบนั้นที่มานะครับอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านจุรินทร์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ชาติไทยพัฒนาเราเห็นด้วยที่จะต้องมีการคัดเลือกนะครับแหล่งที่มาขององค์กรอิสระต่างๆที่จะดูแลเรื่องคอร์รัปชันนั้นให้มีความโปร่งใสเช่นกันเพราะว่าผู้ตรวจสอบก็ต้องสามารถมีการตรวจสอบได้นะครับการที่จะทำตัวบทกฎหมายให้มีความเข้มแข็งแล้วก็มีบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นนั้นเราเชื่อมั่นว่าจะทำให้ ผู้คนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาหรือว่าผู้ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในวงการคอร์รัปชันนั้นมีความเกรงกลัวกฎหมายมากขึ้นและประเด็นที่สำคัญครับคือเวลาพิจารณาคดีความที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันนั้นจะต้องดำเนินไปด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่าบางครั้งเราเห็นใจนะครับทางศาลและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีคดีเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ว่าพอมีเวลาบางครั้งบางคดีใช้เวลานับสิบปีบางคดีใช้เวลาหลายปีกว่าจะตัดสินนั้นนะครับผู้ที่จะถูกลงโทษก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเดือดร้อนหรือว่ารู้สึกรู้สาอะไรบวกกับบางครั้งบทลงโทษที่ยังไม่รุนแรงนั้นก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ธุรกิจสีเทาขึ้นในประเทศไทยอย่างมากมายดังนั้นแนวทางของชาติไทยพัฒนาคือหนึ่งนะครับทำให้ตัวบทกฎหมายนั้นมีบทลงโทษที่มีความรุนแรงนะครับแล้วก็เด็ดขาดมากขึ้นและสองก็คือการลงโทษที่พิจารณาคดีที่มีความรวดเร็วนะครับแล้วก็ฉับไวเพื่อว่าไม่จะต้องรอไปถึงสามปีห้าปีหรือสิบปีนะครับสองประเด็นนี้ถ้าหากว่ามาผนวกกันเราเชื่อมั่นว่าประเด็นเรื่องการคอร์รัปชันแล้วก็ธุรกิจสีเทาที่เกิดขึ้นมากมายขณะนี้จะเกรงกลัวนะครับแล้วก็ลดน้อยถอยลงไปในที่สุด